คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ต้องมีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มาฝากนะคะเพื่อนๆเป็นสูตรวัดดวงนะคะ แต่ก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ผลหวยลาวนะคะเพื่อนๆออกเนาะหนึ่ง หนึ่ง ห้านะคะสองตัวล่างก็คือหนึ่ง หนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะสองตัวบนก็คือหนึ่ง ห้านะคะ ท่านไหนนะคะที่รูดเลขหนึ่งนะคะ สูตรวัดดวงต้องให้เด่นสามและเด่นหนึ่งเนาะท่านไหนที่เป็นสายรูดนะคะ ก็จะเข้าทั้ง หนึ่ง ห้าเนาะแล้วก็เข้าทั้งหนึ่ง หนึ่งนะคะเพื่อนๆปังสุดๆนะคะสำหรับสายรูดเนาะแต่เลขที่ต้องเจาะนะคะไม่มีหนึ่ง หนึ่งไม่มีเลขเบิ้ลนะคะแล้วก็ไม่มีหนึ่ง ห้านะคะ เราไปตามกันต่อนะคะเพื่อนๆวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาค่ะ สูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆเลขเด่นจะเป็นเลขสี่นะคะ และเลขศูนย์ค่ะ เลขสี่จะมีสี่ หนึ่งนะคะเพื่อนๆ สี่ สอง สี่ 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 หก และสี่ เก้านะคะส่วนเลขศูนย์นะคะเพื่อนๆมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ และศูนย์ แปดนะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขสามนะคะ มีสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม แล้วก็สาม ห้าตัวสุดท้ายก็คือสาม เก้านะคะเพื่อนๆ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะนำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลขสี่รูดเลขศูนย์ค่ะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญนะคะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกคลิปเนาะซื้อหวยนะคะอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ เรามารอลุ้นกันเนาะพรุ่งนี้นะคะหวยลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆเราจะเข้า ตรงๆทั้งบนทั้งล่างเลยหรือเปล่าเนาะ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย